บัวเนี่ยเกี่ยวข้องกับสังคมประเพณีของไทยมาอย่างช้านานนะประชาชนเราเนี่ยให้ความสำคัญกับดอกบัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ สมัยก่อนก็ ใบบัวนะครับก็เอามาใช้ห่อข้าวห่ออาหารนะครับของคนสมัยก่อนนะครับดอกบัวนะครับก็เอามาไหว้พระบูชาพระนะครับมีประเพณีนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็เรียกว่าประเพณีการโยนรับส่งบัวนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วง เข้าพรรษานะครับของประเทศไทยนะครับ เกิดจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับว่าปทุมธานีชื่อก็มีความหมายของบัวนะครับทำไมไม่มีสักที่หนึ่งที่เป็นที่เก็บรวบรวมพันธุ์บัวทางมหาลัยกับทางจังหวัดนะครับก็ได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์บัวในปีต่อมาคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เก็บรวบรวมนะครับพันธุ์บัวพื้นเมืองนะครับทั้งพื้นเมืองไทยพื้นเมืองต่างประเทศนะครับพันธุ์บัวลูกผสมใหม่ๆที่มีความสวยงามมารวบรวมไว้ให้ประชาชนได้เข้าชมและก็ศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาให้กับ ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปเข้ามาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับการปลูกบัวหรือการใช้ประโยชน์จากบัวนะครับการศึกษาเรื่องการใช้ประโยชน์นะครับเอาส่วนต่างๆของบัวเนี่ย ศึกษาว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็วิจัยแล้วก็ศึกษาการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของบัวนะ ภายในนะครับจะมีการรีโนเวทใหม่ปรับปรุงพื้นที่ภายในนะครับซึ่งตัวอาคารยังไม่มีการจัดนิทรรศการนะครับข้างในก็จะมีนิทรรศการที่เกี่ยวกับบัวนะครับไว้ให้ประชาชนนะครับหรือผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษานะครับแล้วก็จะมีการจัดอบรมนะครับเกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆการปลูกบัวนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับบัวอนาคตข้างหน้าเราก็จะมีการจัดกิจกรรมประเภทนี้ขึ้นแล้วก็จะมีการจัดวางนะครับของบัวนะครับให้สวยงามนะครับเพื่อให้เป็นที่ประชาชนเข้ามาถ่ายรูปนะครับหรือจะเป็นจุดเช็คอินนะครับเราก็จะมีคาเฟ่นะครับแล้วก็ร้านกาแฟนะครับเพื่อเอาไว้รองรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วหิวนะครับอยากทานเครื่องดื่มอยากทานอาหารนะครับเราก็จะมีโซนตรงนี้ไว้ให้นะครับอนาคตข้างหน้าครับเปิดตั้งแต่ เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า นะครับ สาม ศูนย์ สี่ สาม นะครับ เฟซบุ๊ก ของพิพันธ์บัวนะครับติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตอบคำถามตลอดเวลาครับ